ถ้าหากไม่เชื่อ
หวังใจไหม
แล้วพี่จะเชื่อ พี่จะเชื่อแล้วนะ
เชื่อไปเลย ดูสิจะกล้าไหม ก็อยากจะเห็นเหมือนกัน ว่าเลือดพักของเฉลิมชัยมันจะสีอะไร มันจะดำหรือมันจะแดง
ทองพญา เจ้าทำไมพูดกับข้าเยี่ยงนั้น
อยากเชื่อก็เชื่อไปเลย
แค่นี้นะ
ไม่สน อยากตายก็ตายไปเลยจะกล้าจริงหรือเปล่า
แล้วใครจะเลี้ยงลูก
โอ้ยพ่อสมาร์ท
ไม่ห้ามจริงๆเหรอ เชื่อนะ
ไม่อยากจะใจอ่อน
ถ้าหากไม่เชื่อ แล้วพี่จะเชื่อ ขอล้างเลือดบูชา
พี่หมีจ้า พี่หมีจ้า พอได้ไหมเล่าพ่อ
ตอนนี้พี่ก็ตายตาหลับแล้วน้อง ลูกพูดเสมอว่า
พี่หมีจ้า พี่หมีจ้า ขอพี่จงอย่าใจร้อน
ไม่ลืมนางเอก ประจำคณะ
สาบานนะ
ที่ชื่อว่ารัก
แต่ หยุด หยุดคิดด้วย
พี่พอ
แมงตาอูตอง
แมงตราอูตอง ราน้องขยี้
พระองค์
เจ้าคิดว่าสายโลหิตของเจ้านั้นแมงตราอูตอง ควรสละ ให้กับประเทศชาติ คุกามประเทศอันเรืองรุ่งในอนาคต บังควรหรือ จะสละ ให้กับอีรัสตรี ที่เจ้า ไม่ควรจะทั้งอยู่ด้วย ราน้องขยี้
พระเจ้าค่ะพระองค์
เจ้าก็สะบัดสัตว์ กล่าวเท็จโดยข้า เห็นว่าเรานั้น เป็นเจ้าตามโรงตามศาลหรือไร
หาไม่ได้พระองค์ท่าน โปรดเมตตาเราทั้งสองด้วยเถิดพระเจ้าค่ พระองค์
เจ้าอย่าได้กล่าวอ้างแก้ตน <laughs> ก็คงจะมีดีแต่เพียงฝ่ายเดียว นั่นก็คือเจ้า พ่อบาชีบาย ไม่เคยจะทำให้ด่างพร้อย ให้เสียชื่อเสียเสียง ของกษัตริย์ผู้กาประเทศนามอลองพญา
เมียก็ตามมา
เพราะฉะนั้น จะถือซะว่าการครั้งนี้เป็นการผิด ควรจะละโทษได้ไหม บาชีบาย เจ้าจงเป็นเพชฌฆาต ตัดศีรษะสองทหาร และสองสตรีแห่งน่านเจ้าบัดนี้
ถูกพยาด้วยนะ ถูก
มาแล้ว
ถูกพระเมตตา
ยกโทษให้ข้าด้วยเถิด สหายรักทั้งสอง ข้าจำเป็นต้องทำตามคำสั่งของนาง
ไหน
ของนาย
อยู่ที่ไหน พ่อตัวใหญ่ไข่ตก
หน้ามัน
ไข่เลี่ยไข่ล่าง ทำเป็นหญิงหญิง
เดี๋ยวก่อนใครข้างนอกวะ
พอน้ำนิ่งไหลลึก
เห็นใคร
ไว้ใจไม่ได้
พักพักก่อนนะพักก่อน
หยุดก่อน
ไปที่ไหนก็วางไข่ที่นั่น
มังคยอชวา ทหารรักของข้า
มังคยอชวา
เออมันคือมืด
ถอยบังคมด้วย
เออเอออะไรอะไร
ไว้ไว้
จะไปไหนพ่อบาชีไม้
ใช่ไหมเนี่ย
จะไปไหนล่ะ
ใช่ไหม ถ้าถ้าใช่ ถ้าใช่จะได้ไป
น่าชันเข่าเลยนะ
อยู่อยู่ยังไงล่ะเดี๋ยวเกิดสวมวิญญาณนางเปรี้ยวขึ้นมาทำไงอ่ะ
ทำหนูท้องแล้วหนีเหรอฮะ
ว่าหันศพวะ
ตายแล้วเฉือนยังพอว่า จะเฉือนตอนหลับเลย
เจ้ากล่าวอะไรแม่สตรีแปลกหน้าอ๋อ นี่เจ้าเป็นสามธิดาแห่งหน้าเจ้า เกิดอะไรขึ้นมาทางนี้
พี่เขาทำหนูท้องแล้วก็ทิ้งหนูอ่ะ
ฮะ
พี่เทพบัญชา
หม่อมหม่อมท่านชอบอยู่คนเดียวไม่ใช่ค่ะ
ทำนี้ได้ไงเนี่ย
มันมันปลอดภัยดีเวลานอนนะล็อกนอนล็อกอะไรมันนอนสบายอ่ะ
โถน้องพี่
นี่เจ้าตั้งท้องกับบาชีบายกันเหรอ
ใช่ค่ะ พี่สายท้องตายแล้ว หม่อมฉันก็ท้องไปค่ะ
ท้องด้วยเหรอ
พี่น้องสองคนพี่ท้องกันหมดเลย
ใจเหลือเกินมาก
พี่ก็ท้องเหมือนกัน
ฮะ ไอ้พวกนี้ ไม่เข้าท่าเข้าทาง เลวทั้งหมด ใช้ไม่ได้การ ไม่รู้จักรักษาสัจจะ ก็คงจะดีแต่เพียงคนเดียว
พี่เห็นผัวหนูไหมเนี่ย
ไอ้พวกเนี้ยมันโง่ มีเมียฉลาดกว่าผัว มันก็ตามหาเจอ ต้องเราเมียอยู่บ้านนอก มันมาในเมืองไม่ทัน
พี่ดีหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่เคยเข้ามาในเมืองเลยเดินจากเมืองการปวดหลังไปหมดแล้วเนี่ยแม่จ๋า
สุดยอด ดีที่สุดเลยพ่อขุนเอ้ยพ่อขุนเอ้ยพ่อมังคยอชวา แม่
คนเต็มเลย
หวังได้คนเดียว
แม่ เห็นผัวหนูไหมแม่ ตอนที่มันจีบหนูครั้งแรกนะมันร้องเพลงสวานเชียวมิวสิกใบไม้แจ่มจันทร์ไปเที่ยวเมืองกาญบ้าน เลี้ยงโคนมกันดีเป็ดไก่ก็มีมากมายแม่แม่ มันเอาเป็ดเอาไก่มาล่อฉัน ฉันไปอยู่บ้านมันนี่นะ ฉันคิดว่าฉันจะต้องตกถังข้าวสารแล้วสบายแล้วมีผัวรวย
เสียงอะไรวะ
มีฟาร์มวัวมีเลี้ยงเป็ดมีเลี้ยงไก่ ที่ไหนได้พอมันได้ฉันนะแม่ มันเอาฉันไปทิ้งไว้ที่เมืองกาญอยู่กับยายโล แม่ อย่าให้ฉัน
เรา
ด่าแม่ผัวเลย
เสียงคุ้นหู
ใครจะไปอยู่ได้บ่นทั้งวัน และตอนนี้นะแม่ นึกจะขี้ก็ขี้นึกจะเยี่ยวก็เยี่ยว มีหนำซ้ำบ้านก็อยู่ไกลโรงพยาบาลฉันเลี้ยงไม่ไหวหรอก
พ่อขุนเอ้ยพ่อรูปงาม พ่อมาดนุ่มสุขุมนวล
พี่แน่ๆเลย
ดีที่สุดของวังพุกามเถอะเจ้าเอ้ยไม่มีเมียใช่ไหมพ่อคุณ
ทหารทุกคนห้ามมีเมียคำสั่งของพระองค์ท่านหม่อมฉันจดจำดี
มันปลาปลื้มมันปลาปลื้ม
เออ
เองจะต้องรับผิดชอบนะเข้าใจไหมดูตัวอย่างมังคยอชวาเขาไว้
เออคือ ถวายบังคมจ้า โอ้ย คือโอ้ย
ตายแล้ว
เออเอา
คือคือ
โอ้ย อ้าวไปไหนแล้วล่ะ
นั่งไม่ค่อยสะดวกอะจ้ะขอฉันยืนก็แล้วกันนะ
อ้าวใครน่ะใครอ่ะใหญ่จัง
อะไร
อะไรใหญ่พี่
ใหญ่คะพี่ยม
โธ่แบ่งคนอื่นกันบ้างดิ
เดี๋ยวเธอ
นี่
ท้องสาวอะ
แม่คุณเอ้ย ไปกินอะไรมาแล้วนะ ฮะ
ตอนนี้ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันกินอะไรเข้าไปจ้ะ
จ้ะ
ไม่รู้ว่าพ่อของเด็กเนี่ยมันยัดเด็กเข้าท้องหรือยัดควายเข้าท้องก็ไม่รู้ ตอนนั้นมันมืด
วันนี้จะไปคุณเอ๋ยและเจ้าเข้ามาในวังหลวงเนี่ยประสงค์จะตามหาผู้เป็นพ่อของเด็กนะจ๊ะ
ใช่จ้ะฉันมาตามหาผัว
เอาแล้วผัวของเจ้าพ่อของเด็กน่ะอยู่ไหนล่ะ
ผัวของฉันนี่แหละจ๊ะไปที่ไหนใครๆเขาก็รู้
จ้า
หน้าเนี่ยเหี่ยวมาก่อนเลยถ้ามองไกลๆถ้าโดนลมแล้วหน้ากระพืออย่างนี้
เดี๋ยว แอม ถ้าอย่างนั้นพี่รอดยังไม่เหี่ยวเท่าไหร่
น่ารักมาก่อนน่ารักมาก่อนเลย
โชคดี
จ้ะ
เสียงนกอย่างกะกาละเวกเลยจ้ะ
โอ้
พอจะรู้จักบ้างไหมจ๊ะ
ย เอ๊ะในเมืองหลวงนี่ก็ไม่มีใครเสียงกันละเว้ย แล้วเขาชื่ออะไรล่ะจ๊ะนี่แม่คุณจ๊ะ
เออชื่อ ชื่อพี่มังลายนะจ๊ะ
เออ
รู้จักเหรอจ๊ะ
มีมีพยอชวาไหมพยอชวาด้วย
อันนั้นด้วยละจ้ะ
ใช่เลยชัดชัดแล้ว
ไอ้มังรายกะยก เกล็ดหล่นใช่นะมึงนะ เกล็ดหล่นใช่นะไอ้มังรายกะยอชวาไหนมึงมานี่ นะ แหมพ่อคุณเอ้ยดีที่สุดในวังหลวงดีมากกว่าคนอื่นนะอีนุ่นปองเข้ามานั่น นะสรุปแล้วนี่มึงสารเลวที่สุดกับเพื่อนเลย
พี่น้อง
กระเถน
พี่ นี่แอมไง
ฮะ
แอมอ่ะเมียพี่อ่ะที่พี่ทิ้งทิ้งให้อยู่กับยายโลนาฬิกาน่ะ
ใคร
แอมไงพี่
มึงอะใคร
แสดงว่าต้องปั๊มปั๊มทีเนี่ยถึงใหญ่ขนาดนี้ปั๊มที
ทำท้องแล้วไม่รับเหรอ พี่กลับบ้านแล้ว
ฮะ แล้วมาอะไรตอนนี้เนี่ยโอ้โหเสียหน้าหมดเลยเนี่ย
เอา
ฉันนั่งไม่ค่อยไหวด้วย
เออ
ท้องมันทับ
มึงก็มานั่งคำหลังเมียกูหน่อยดิเอ้าโหมันไม่ balance กัน
โอ้โห นี่ไอ้สันดานเขาจะท้องหรือเขาจะคลอดลูกกันตรงนี้
อันนี้ท้องเหมือนกันเหรอเนี่ย
นับแต่นี้ต่อไปพวกเจ้าคงเข้าใจได้อย่างแจ่มชัดแล้ว ว่าสตรีที่อยู่เคียงข้างกายพวกเจ้า ทุกนวลนาง เราได้หาที่จะแตะเนื้อต้องตัวของแม่หญิงเจ้าไม่ ไม่เชื่อก็ถามแม่ทองพญาสิเมงตราอูตอง ไม่เชื่อ
ถูกต้องแล้ว
จริงหรือพระบิดา
เจ้าก็ถามรานองพยีรานองพยีเจ้าถามแม่หญิงเจ้าได้แล้วบ้าง
พระองค์ไม่เคยยุ่งเกี่ยว ไม่เคยแตะต้องแม้แต่ปลายก้อน
ประเสริฐที่สุดแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ของแผ่นอยู่ พระผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินทุ่งนา
ดีมากพวกเจ้าทุกคน อย่างนี้ก็ค่อยมีความสุขกัน
อย่าทิ้งนะ
รู้สึก จะไร้คู่อยู่คนเดียวเองนี่